สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการมาเล่นสนุกกับเราของเล่นเด็ก Toys Thai เพื่อนๆจำกันได้ไหมคะว่าในคลิปวิดีโอครั้งที่แล้วเนี่ย เราได้รีวิวของเล่นชิ้นนี้ไปแล้ว เป็นเครื่องทำช็อกโกแลตแบบห่อเหรียญห่อด้วยทองนะคะ แบบในกล่องนี้เลยเคยเห็นกันใช่ไหมล่ะตามซูเปอร์มาร์เก็ตหรือเซเว่นอีเลฟเว่นก็มีขายเนาะที่เป็นช็อกโกแลต ที่ข้างในเนี่ยมันเอ้ยข้างนอกเนี่ยมันห่อบรรจุด้วยทอง แล้วก็มีเม็ดอะไรแบบนี้ โดยครั้งที่แล้วอ่ะเราไม่ได้มีช็อกโกแลตมาฝากวันนี้เราก็เลยตามที่ได้สัญญาไว้ว่าเนี่ยครั้งเนี้ยเราจะนำเวอร์ชั่นแบบมีช็อกโกแลตมาละลายให้เพื่อนๆดูกันเลย แล้วเราก็จะทำมาเป็นแบบของจริงเลย ว่ามันก็จะใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เป็นว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านี้ก็จะมีแป้นพิมพ์เนาะที่ไว้พิมพ์ลาย แล้วก็มี กระดาษสีทอง มีที่ที่ไว้ผสมเนื้อช็อกโกแลต พร้อมกับเป็นหลอด ก็คือเราต้องเอาช็อกโกแลตวางไว้นี้นะคะ แล้วก็เคี่ยวจนกว่า ให้มันละลายแล้วแหละ หลังจากนั้นตรงนี้มันก็จะเป็นแท่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเราเอามาลองละลายหลอมเพื่อนๆดูกันก่อนเลยดีกว่า อืม เห็นช็อกโกแลตอยากกินเลยอ่ะ แต่ไม่เป็นไร <laughs> วันนี้จะมาทำเป็นเหรียญให้เพื่อนๆดูกัน เราจะค่อยๆเรียงกันไปนะคะ อืม จากนั้นช็อกโกแลตเนี่ยมันก็จะค่อยๆละลาย อืม เราก็ต้องช่วยแตกช็อกโกแลตมันเนาะให้มันละลาย แล้วก็รอเวลาเดี๋ยวมันก็จะละลายเองอะค่ะ ไอ้ถ้วยเนี้ยมันก็จะเป็นถ้วยที่เก็บกักความความอุ่นไว้ในระดับหนึ่งเนาะทำให้ช็อกโกแลตเนี่ย ละลายได้ไวขึ้นนั่นเอง แต่เราก็ต้องบีหักช็อกโกแลตเป็นชิ้นส่วนให้มันละลายได้ ไวขึ้นนั่นเอง ก็คนไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งมันเป็นเนื้อเดียวกัน เราก็ค่อยๆเพิ่มแต่ละชิ้นขึ้นมา แล้วก็บีมันไปอีก นี่พอมันเป็นเนื้อเดียวกันได้แล้ว โอ๊ยมีเปื้อนด้วย <laughs> เราก็จะมาเริ่มใส่ช็อกโกแลตลงในแป้นพิมพ์วงกลมกันก่อนเลยสีแดงอันนี้นะคะ เราก็เทช็อกโกแลตลงไปในช่องนี้ เทแบบพอประมาณไม่ให้มันล้นนะคะ แล้วก็เออนั่นแหละ ใช้ แผ่นป้ายวงกลมปิดให้มันพื้นผิวเรียบ นั่นเอง แล้วก็ปิดวางลงไปอีกอันแบบนี้ เราก็ต้องวางทิ้งไว้ ทางที่ดีควรนำไปแช่ตู้เย็นสักประมาณ ยี่สิบ นาทีอะไรเงี้ย อย่าให้มันแข็งเกินไป เพราะถ้าแข็งเกินไปมันจะพิมพ์ลายไม่ได้ แต่เราวางทิ้งไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะทำอันอื่นๆให้ครบกันนะคะ ต้องวางให้มันลงล็อก มันจะได้แบบไม่หกไง เราก็เทลงไปในอันที่สองแบบนี้เลย เทพอประมาณ น่ากินมากๆ แล้วก็แปะลงไปเช่นเคยนะคะ อันถัดมาเราก็ทำเหมือนเดิม หยิบตัวพิมพ์สีแดงขึ้นมานะ โอ้ยมันหกเต็มไปหมดเลยอะ <laughs> ตายละ มือปัดไปโดนนิดเดียว เดี๋ยวแอบกินก่อน <laughs> เดี๋ยวเช็ดมันออกก่อนเนาะ ค่ะ พอสะอาดเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราจะเข้าสู่ขั้นตอนการทำแพ็กเกจสีทองที่เป็นรูปเหรียญนั่นเอง เราก็ต้องตัดกระดาษให้ได้เป็นวงกลมนะคะ นี่ ก็เสียบเข้าไปแล้วก็หมุน มันก็จะตัดเป็นรูปวงกลมพอดีเป๊ะเลย แบบนี้นะคะ แล้วก็หมุนหัวสีแดงๆ มันก็จะตัดออกเป็นวงกลมชัดเจนมาก ตอนนี้เราก็ได้กระดาษวงกลมพอสมควรเยอะพอสมควรแล้วนะคะ นี่เราก็จะมาดูกับไอ้เจ้าช็อคโกแลตที่เราได้เทใส่ไว้ในตอนแรก เดี๋ยวเปิดดูซิว่ามันหน้าตาเป็นยังไงบ้างแล้วตอนนี้ ลุ้นลุ้นลุ้นเอ้ยมันเรียบ เรียบน่าดูเลยอ่ะ เอ๊ะ เปิดอีกด้าน อันนี้ก็โอเค ออกมาสวยงามใช้ได้เลย เย้ ต้องค่อยๆแกะมันออกมาเนาะ แกะเอาไอ้ตัวพลาสติกออก เออ อันนี้ แล้วก็ ดันมันออกมานะคะ ค่อยๆ ไม่ให้มันเสียรูปทรง อันนี้มันก็พอแข็งได้ที่ละ หลังจากทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาที ยี่สิบ นาทีได้เนาะ อันนี้ก็เช่นกันค่ะ สวยงาม เราก็จะมาเริ่ม ทำทรงให้กับเหรียญของเรา พร้อมกับน้องช็อกโกแลต วางเขาลงไปแบบนี้ ก็วางให้ตรงล็อกนะคะ เดี๋ยวเราจะกด กดลงไปหนึ่งที กดอีกสักทีหนึ่ง แล้วก็แกะพลาสติกออกมาเนาะ เราก็จะได้ช็อกโกแลตที่ติดกับเหรียญ ด้าน ด้านหนึ่ง ด้านหนึ่งเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาทำให้ครบอีกด้าน ก็คว่ำหน้าลงไป วางกระดาษสีทองแล้วก็กดตามเช่นเคยนะคะ นี่ให้มัน ประกบครบทั้งสองด้าน เห็นไหมคะ เราก็จะได้ช็อกโกแลต ห่อเรียบร้อยแล้ว ก็เหลือแค่วางพิมพ์ลงไปเท่านั้นเอง เรามาลองทำอีกอันนึงทำไปเรื่อยๆดีกว่า กดลงไปอีกเช่นเคยนะคะ ดูสิ น่ากินอ่ะ <laughs> มันน่ากินมากเลย อืม เราก็ได้เหรียญที่สองแล้ว ง่ายนิดเดียวเห็นไหมคะ ไม่มีความยากใดๆทั้งสิ้น อุปกรณ์ก็มาครบเซตเนาะ ทำได้ทุกขั้นตอนเลยอะ เจ๋งจริงอันนี้ ของเล่นอันนี้นี่ใช้ได้เลย นี่ช็อกโกแลตอีกอันนึงนะ อืม หน้าตามันวนมนกลมดีจังอะ โอ้ย น่ากิน น่ากิน <laughs> นี่ก็วางซ้อน แล้วก็กดลง มันง่ายมากๆเลย ไม่ต้องใช้ทักษะอะไรเลยนะเนี่ย อาจจะมีใช้ความปราณีตนิดนึง แต่มันอยู่ในขั้นที่ใครๆก็ทำได้อะ ถ้าเราทำได้เพื่อนๆก็ต้องทำได้ แน่นอน นี่เราก็ได้หลายเหรียญแล้วเนี่ยทำไว้ตั้งห้าหกอัน เยอะมาก <laughs> สงสัยติดใจ นี่ก็เป็นตัวที่เหลืออยู่นะคะ ช็อกโกแลตแอบเปื้อนมือเยอะเลย ถ้าเพื่อนชอบไม่ชอบไงก็อย่าลืมกดคอมเมนต์ที่ช่องคอมเมนต์ section ข้างล่างของเราด้วยเนาะ ณ ตอนนี้เนี่ยก็ถึงเวลาที่เราจะมาพิมพ์ลายให้กับเจ้าเหรียญของเราแล้ว เราก็สามารถเลือกลายที่มีมาให้ได้ เป็นลายยินดีด้วย สมมติว่าจะทำเป็นของขวัญให้เพื่อน อย่างเงี้ย เราก็จะเขียนคำว่ายินดีด้วยอย่างงู้นอย่างนี้ก็ได้ หรือเป็นหน้ายิ้มอะไรก็ได้ ก็เสียบลงไปเข้าไปในลิ้นชักแบบนี้แล้วก็หมุนนะคะ หมุนด้านบน มันก็จะเกิดแรงกดทับ เกิดเป็นการพิมพ์ลายขึ้นมาบนตัวช็อกโกแลตของเรา แล้วก็ตัวห่อสีสีทองของเราด้วย เอ้า <laughs> ทำไมแสดงว่ายังหมุนหมุนไม่พอ เดี๋ยวต้องลองใหม่อีกครั้ง เอออ๋อ มันต้องใส่ไอ้นี่ลงไปด้วยหรือเปล่า เอาใหม่ เดี๋ยวเราลองทำใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ หมุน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  ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุน <laughs> ก็หมุนไปเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวไหนดูซิครั้งนี้จะ work ไหม เอ้ย เราเริ่มรู้สึกแล้วว่ามันค่อนข้างหมุน มีแรงกดบางอย่าง นี่ไงแต่นั้นด้าน อ๋อ มันต้องใส่พลาสติกสีแดงด้วย เพื่อนๆก็อย่าลืมนะ เวลาทำเนี่ย เราจะได้ออกมาทั้งสองด้าน ด้านหนึ่งเป็นรูปดาว เป็นดาว เป็นรูปพลุ อีกด้านนึงก็เป็นดาวเหมือนกันนะคะ เจ๋งมากอ่ะ อ้าย สวยงาม เห็นไหม อันนี้เขียนว่า Happy Birthday ค่ะ สมมติเรามีวันเกิดเพื่อนแล้วเราก็อยากทำของขวัญชนิดที่ว่าเป็นของตัวเอง เราก็ทำ ทำให้เพื่อนได้นั่นเอง เป็นไอเดียของขวัญที่เก๋มากๆ คนที่ได้รับจะต้องดีใจแน่ๆ เพราะเราตั้งใจทำทั้งช็อกโกแลตหลอมเหลวให้เขา ทำแพ็กเกจให้เขา เฮ้ย แบบเป็นไอเดียที่ดีอ่ะ เหมาะ เหมาะจริงๆ ชอบ ชอบมาก ยกนิ้วให้เลย เดี๋ยวเราจะมาลองทำหลายๆลายให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ก็อย่าลืมใส่พลาสติก อ่าวงกลมสีแดงอันนี้ลงไปด้วย ก่อนที่จะวางลาย เดี๋ยวอันนี้เรามาวางลายรูปอีโมติคอนที่เป็น อ่า รูปหน้ายิ้มเนาะ แล้วก็หมุนเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็หมุนไปมา นี่ โอ้ย โอ้ย น่ารักมาก เจ๋งอ่ะ ได้ลายดอกไม้กับลายหน้ายิ้ม ชอบมากอ่ะ มันเหมือนว่าเราได้ทำอะไรเป็นแพ็กเกจของตัวเองจริง อันนี้เป็นลายวนๆเนาะ ก็วางสีแดงลงไป ใส่เจ้าแพ็กเกจลงไป ต้องให้มันอยู่ตรงกลาง แบบพอดีอะไรแบบนี้ แล้วก็วางพิมพ์ลงไป เอาพิมพ์อะไรดีครั้งนี้ ลองใส่กดลงไปก่อน มาหมุนตามเข็มนาฬิกาแล้วก็หมุนกลับนะคะ ทั้งสองด้าน แล้วก็หมุนกลับอีกรอบนึงให้มันทั่วถึง <laughs> นี่ ได้แล้ว ด้านหนึ่งก็ได้เรียบร้อยแล้ว โอ้เจ๋งมาก ชอบมาก ตอนนี้เราก็มีลายเป็นของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้แบบสวยมากอะออกมาแบบพอดีเป๊ะเลย โอ้ยอย่างเท่ นี่ก็ใช้ได้เนี่ย ลายหัวกะโหลก อันนี้เป็นลายดอกไม้ เป็นหน้ายิ้มด้วย เป็นลายวนๆ แล้วก็มีดาว มีทุกอย่างเลย มี snowman อันนี้ข้างในไม่มีช็อกโกแลตเนาะ ช็อกโกแลตหมด <laughs> ก็เลยปริ้นมาแต่กระดาษให้เพื่อนดูกัน อันที่มีช็อกโกแลตก็ก็มีอยู่ประมาณ สามสี่ อันเนาะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองใส่แพ็กเกจขั้นตอนสุดท้ายคือการใส่เข้าไปใน ตะข่ายที่มีมาให้เพื่อให้ดูว่าเป็นแพ็กเกจพร้อมใช้ สวยงามเพื่อความสวยงามใส่ลงไปในถุงแบบนี้ เราก็จะใช้เชือกที่มีมาให้จากเซตนี้มัดกับมัดไปนะคะ นี่ จะมัดเป็นริบบิ้นเป็นโบหรือจะมัดให้แน่นธรรมดาก็ได้ นี่เราก็มัดเป็นโบเรียบร้อยแล้ว เราก็จะให้เหรียญช็อกโกแลต สวยงามมากจริงๆเลย อย่างเนียนน่ะ คุ้มค่ากับการสละเวลาแล้วก็ทุ่มเทความประณีตต่างๆ แล้วมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยนะ ขั้นตอนทุกอย่างอย่างที่เพื่อนๆเห็นว่าเซตนี้มันมีมาให้ครบวงจรเลย ตั้งแต่การทำช็อกโกแลต การละลายช็อกโกแลต การตัดกระดาษ การพิมพ์ลาย การห่อ แล้วแม้กระทั่งตะข่าย แล้วก็เชือกเนี่ยมันก็มีมาให้ด้วย นับว่าเป็นเซตที่มาครบถ้วนสมบูรณ์แบบจริงๆ ยกนิ้วให้ค่ะ ถือว่าผ่าน สำหรับเพื่อนๆเนี่ย ถ้าเพื่อนชอบหรือไม่ชอบยังไงก็อย่าลืมเขียนบอกเราให้ทราบด้วยนะในช่อง comment section ข้างล่าง เราจะได้รับรู้กันเนาะว่าเพื่อนๆมีความเห็นยังไงบ้าง อืม ยังไงของขวัญอันนี้ก็สามารถจะมอบให้ใครก็ได้นะคะสำหรับเพื่อนในโอกาสวันเกิด หรือคนรักในวันวาเลนไทน์ก็ได้ที่เขามักจะให้ช็อกโกแลตกันละกันนะเนาะสำหรับวันนี้รีวิวของเล่นของเราก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบหรือไม่ชอบยังไงก็วานกดไลค์ให้หน่อยนะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม YouTube Channel ของพวกเราด้วยนะคะ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ข่าวสารจากพวกเราเป็นคนแรก ต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ